อันนี้คือสาเหตุหนึ่งครับที่เรา ยกขึ้นยกลงครับ ก็ จะมีแผลบ้างครับเราก็ ไม่ใช่ปัญหาครับ เราก็แค่เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ สวัสดีครับ กับสุรไกร channel ครับ วันนี้ มีโอกาส ได้มา ที่บ้านครับก็ ปกติก็จะมาเดือนละครั้งครับเดือนละครั้ง วันนี้ ห่างหายไปนานครับกับ แคมเปอร์ของเรา กราบขออภัยเป็น อย่างสูงเลยครับ เพราะว่าหนึ่งหน้าที่การงาน สองการดำรงชีวิตของเราไม่เหมือนกันแต่ละคนนะครับก็ ขออภัยด้วยครับก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามตอนนี้ยอดวิวก็รู้สึกว่า900กว่าท่านก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ขอบคุณเป็นอย่างมาก การจะผ่านกฎของ YouTube ก็อยู่ที่1,000 sub ครับ พันท่านนะครับที่จะผ่านวันนี้ ตอนที่เอาหลังคาเราขึ้นรถก็ไม่ได้ทำให้ดูครับก็ ขออภัยด้วยครับ วันนี้ขึ้นมาแล้ว เตรียมจะนอนในรถวันนี้อยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านอยู่ที่ชัยภูมินะครับตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ขึ้นเสร็จสรรพแล้วก็ ติดตั้งเรียบร้อย ก็จะมา ทานข้าวกันครับนี่อาหารอีสานบ้านเราครับ มี ต้มปลาขยงครับเนี่ย อย่าพูดอีสาน <laughs> ถ้าเป็นภาษาชัยภูมิก็จะว่าต้มปลาขยงครับใส่ ต้มปลาขยงใส่ หน่อไม้ส้มครับ ก็จะมากินข้าวแล้วก็จะนอนกันครับFC ทุกท่านใช่ครับมากินข้าวด้วยกัน ครับ ครับนี่ แกงปลาขยงครับ <laughs> นะครับ วันนี้ดึกแล้วครับ มีไข่ปลาขยงด้วยครับ ครับ นี่ครับมีไข่ นี่นะครับ ไข่ปลาขยง ครับ อาหารอีสานบ้านเราครับ มาทุกครั้งก็จะได้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่มาที่ชัยภูมิ แม่ทำกับข้าว อร่อยครับ ชัยภูมิปีนี้ อุดมสมบูรณ์มากครับ น้ำเยอะปลาเยอะ เมนูปลานะครับรับรองได้ว่าชัยภูมิ มีครบทุก รสชาติเลยครับเรื่องของปลานะครับ ครับยังไงก็ กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกท่าน เดี๋ยว เรามานอน ในรถกันวันนี้นอนอยู่ใต้บ้านครับ ครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ ครับคืนนี้ก็ กินข้าวอิ่มแล้ว ก็ราตรีสวัสดิ์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตื่นกันมาเจอกันครับ ครับเมื่อคืนก็หลับสบายครับอากาศเย็นสบายเลยครับเมื่อคืน หลับ สนิทเลยตื่นมาตื่นสายด้วย <laughs> ครับยังไงคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะไป ลองนอนกลางทุ่งดูสักคลิปนะครับ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ